มาขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง โอ้คันนี้เลยสิออกได้นี่ แม่นอยู่ทางในมันเละล่ะทางใน
มีคนมาอยู่บ่
เสียมาเถอะเหิง มาเถอะเหิง เออสวัสดีครับ มาเบิ่งฟาร์มควายนะ
คนปล่อยไปใส่คนปล่อยเลี้ยง
เลี้ยงน้ำนี่แล้วหน้าคุมาหมอมพ่อนเด้แม่นเบิดต้น
ไปทางนี้ มีผู้ชายมาบ่ได้ดอก เจ้ามาเจ้าจะได้
ขึ้นไปทำพิธีขึ้นไปน่ะ
ไปสาบเขา
ฮะ
เออนั่นไม่ไปเอิ้น
ทำพิธีขึ้นไป
การส่ง
ขึ้นแล้วทีเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้มาว่าท่านเพิ่นขึ้น
แต่มาหนังมามาได้บ้าน
นี่ดนตรีพร้อมกันเนี่ย
มาจากแท้
<laughs> ยากอยู่
มาไล่ได้พยาบาลเอ้ย มาไล่ได้มาไล่ได้อยากไล่
ปาดลุงนี่ตาแสบแท้
มาเด้อมาเด้อมาไล่กินข้าวกันนะพี่น้อง
ครับครับ
ไปนั่งไป
วางในเพื่อน
ไปนั่งคุณ
เออเดี๋ยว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 
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
จ้าโอ้มีซอยมีหยังครบสูตรแล้วตอนนี้
อะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าด
สดไปเลยสดไป
ครับครับครับพอดีอันเพิ่นเก็บดูกให้ด่วน ก็เลยอยู่น้ำเพิ่นก่อน
อันมือมือเขาทำบุญมา
ทำครับ ทำมืออื่น ครับครับ
เออเออเออ
นี่ล่ะ เพิ่นขึ้นแล้วมาว่าท่านพี่น้อง
เอาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เนี่ยประกาศโยมมาเอาหัวมันเด้อพ่อนะ
เด้
พุดไปเฮ็ดหยังล่ะ
ฮะฮะ ก็ว่าอยู่
คือว่ากินสิ่งมันเมานะ
งานงานต้องอยู่
ไม่ได้ไปมาตั้งหลายคนแล้วตั้งแต่พุ่นละ
ครับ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  ค่าค่าคืบนี่ล่ะ ค่าคืบ นี่ครับพี่น้อง